นะ ขอบใจนะจ๊ะ
ครับผม
เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อย
ว้า
ว้าว
หอมจังเลยอะ
เย้เย้ดีใจจังเลย
ที่เค้กมีญาติของพวกเราด้วย
ว้า
ว้าว
ว
ไป รีบไปล้างมือเร็วๆเข้าไปสิ
ครับ
หลานๆจ๊ะ
ฮะ
พวกเจ้าน่ะอายุ15กันแล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้องออกจากบ้านกันแล้ว
ออกจากเหรอ
บ้านเหรอ
อะไรกัน
พออายุ15ทุกคนต้องออกไปอยู่คนเดียว ออกไปสู่โลกกว้างของแต่ละบุคคลน่ะนะ ต้องหาความสุขด้วยตัวของพวกเจ้าเอง เข้าใจไหม
ผมไม่ไปอ่ะ
ผมด้วย
คุณยายครับทำไมต้องออกจากบ้านด้วยล่ะครับ
จะทำไมก็ช่างเถอะนะ ถึงแม้ว่ายายจะรู้สึกเหงาก็ตามเถอะ แต่ว่าเจ้าทุกคนก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แต่ว่า
ฮะ
ฮะ
จำไว้นะ มีหมาป่าที่น่ากลัวอยู่ ต้องระวังตัวให้ดีล่ะ
จะให้พวกเราไปหาความสุขด้วยตัวของตัวเองงั้นเหรอ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
รู้แล้ว
ฮะ
ฮะ
อะไรอะ
ตกใจหมดเลย
โทษทีโทษที ผมรู้แล้วล่ะ ก่อนอื่นพวกเราก็ต้องสร้างบ้าน
จะสร้าง
บ้านเหรอ
ถึงเราจะต้องออกไปหาความสุขแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเจอตอนนี้เลยนี่นา นะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะแถวนี้ก็มีหมาป่าน่ากลัวอยู่ และถ้าเราไม่มีที่หลบภัยเราจะต้องลำบากนะ
นั่นนะส
นั่นสินะ
ิ
งั้นฉันจะสร้างบ้านน่ะ
ฉันด้วย
เอาละงั้นพวกเรามาสร้างบ้านกันเลย
เย้
เย้
ด้วยเหตุนี้ พอลูกหมูสามตัวออกจากบ้านคุณยาย ต่างก็พากันสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวแรกไปซื้อฟางเพื่อที่จะนำมาสร้างบ้าน
แค่นี้ก็สร้างบ้านได้สบายสบายแล้ว
ส่วนลูกหมูตัวที่สองไปซื้อไม้มาเพื่อใช้สร้างบ้าน
ถ้าใช้ไม้ก็สร้างบ้านได้สบายไม่ต้องลำบากอีกแล้ว
และลูกหมูตัวที่สามกำลังซื้ออิฐอยู่
เอาละ ทีนี้ก็เหมือนบ้านคุณยาย เราจะสร้างบ้านที่แข็งแรงทนทาน
และแล้วลูกหมูทั้งสามตัวก็เริ่มสร้างบ้านของตัวเอง
โย นี่เร็วมาป่ามา โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> วันนี้ฉันจะกินให้เรียบเลยคอยดู
โอ้ยไม่กินหรอกก่อน
ฉันหิวจะตายอยู่แล้วหนีไปก็เท่านั้นแหละนะ ย่า ย่า เยอะ <laughs> สมน้ำหน้า
เสร็จเรียบร้อยสร้างเสร็จแล้
เฮ้ย หลบก่อน
ว เก่งเหมือนกันนี่เรา ว้าว จะว่าไปแล้วนะพวกน้องๆสร้างไปถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย
อุ้ยลูกหมูหน้าหม่ำชะมัดเลยอ่ะแหม
แต่ยังไงนะบ้านของเราก็สวยที่สุดแงอยู่แล้วล่ะ <laughs>
<laughs> หมูน้อยจะหมูน้อยจ๋าขอฉันเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหม
ใครอ่ะ แย่แล้วหมาป่า
หมูน้อยจ๋าหมูน้อยผู้ใจดีที่สุดในโลกขอฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมนั้นนั้นนั้นนะช่วยหน่อยนะ
ไม่ได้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 บ้านฉันเล็กไปไหนเข้าไม่ได้
เฮ้ยน้อยถ้าอย่างนั้นรออยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะเป่าให้กระจายเลยคอยดูสิ <laughs> ย่ามาเฮ้ยลุยปูด สบายใจต้องทำเพลง <laughs> เจอ
ชัยโยเสร็จแล้
อุ๊ยอีกแล้วเสียงแบบนี้หลบก่อนอุ๊ย
ว <laughs> เก่งเหมือนกันนี่เรา บ้านของเราต้องสวยที่สุดแง่ๆเลย
อุ๊ย เจออีกแล้วเหรอเนี่ยวันนี้โชคเข้าข้างเราจริงๆเลย <laughs> หมูน้อยจ้าหมูน้อยจ๋าขอฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออใครนะ
อยากรู้
อ้ายแย่แล้วหมาป่านี่นะ
หมูน้อยจ๋าหมูน้อยผู้ใจดีขอฉันเข้าไปข้างในหน่อยสินะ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 ได้โปรดเถอะ นะ
ไม่ได้ไม่ได้บ้านฉันเล็กเกินกว่าที่นายจะเข้าไปไม่ได้หรอก
หน่อยเฮ้ยงั้นก็รออยู่ข้างในนั้นเดี๋ยวฉันจะเป่าให้กระจายเลยคอยดูแหมมันเคยพูดแล้วเฮ้ยคอยดูนะเฮ้ย เฮ้ยหลวมพลัง พูด พูด เยอะ <laughs> เหมือนเดิมเลยต้องทำเพลงอารมณ์ดี ฮือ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  เฮ้ย อีกแล้ว
ในที่สุดก็เสร็จแล้ว เรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เอาละคราวนี้หนีฉันไม่รอดแน่คอยดู <laughs>
เอ๊ะ
หมูน้อยจ้าหมูน้อยจ๋าขอฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม
เสียงใครกันล่ะเนี่ย แย่แล้วหมาป่า
หมูน้อยจ๋าหมูน้อยผู้ใจดีขอฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมนะนะนะ
ไม่ได้ไม่ได้บ้านฉันเล็กนายเข้าไม่ได้หรอก
หน่อยเหมือนเดิมเลยถ้างั้นรออยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะเป่าแกให้กระจายไปเลยนะคอยดู <laughs> เอาละ รวมพลัง พูดเฮ้ยฮะอ้าว ไม่กระดิกเลย เอายังไงดีเนี่ยแม่รออีกครั้งดีกว่านะรวมพลัง เยอะปูดคราวนี้ไม่รอดแน่แกเอาเป่าเข้าไปปูดเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย โอ้ยปวดปวดสิปวดปวดปวด ไม่ได้เหรอเนี่ยทำไมถึงเป่าไม่กระดิกเลย
ใช่โย หมาป่าที่แข็งแรงยังเป่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เลยดีนะเนี่ยที่เราสร้างบ้านด้วยอิฐนะฮะดีจังเลย
เฮ้ยน้อยฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ขอบอก คิดก่อน อุ้ย จริงสิ หมูน้อยจ๋าหมูน้อยคือฉันน่ะ รู้ที่ที่มีหัวไชเท้าอร่อยๆด้วยนะ
หัวไชเท้าเหรอ
ใช่แล้วลองนึกภาพดูสิหัวไชเท้าอร่อยๆเต็มสวนเลยน่ากินนะน่ากิน
แล้ว สวนที่ว่านั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนอะ
อะไรเหรออ๋อก็ทุ่งของคุณสมิธที่อยู่ตรงข้ามแม่น้ำไงเอาไว้พรุ่งนี้เช้าฉันจะพาไปก็ได้นะไปด้วยกันไหมล่ะหมูน้อยจ๋าแต่ว่านายต้องเลี้ยงข้าวเย็นฉันนะ
ได้สิไม่มีปัญหาหรอกฉันจะรอนะแล้วกี่โมงอะ
โอ้นั่นสินะสัก6 โมงแล้วกันเนาะ
โอเค6 โมงนะอย่าลืมมารับฉันล่ะ
อุ้ยตายจะลืมได้ไงก็แกจะมาเป็นอาหารเย็นของฉันนี่นาจริงไหม <laughs> ไอหมูโง่เอ้ย <laughs>
และแล้ว ก็ถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกหมูตัวที่สามตื่นนอนตั้งแต่ตี 5เพื่อมารอหมาป่าตามสัญญา
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ก่อนที่หมาป่าจะมารับ ลูกหมูก็แวะไปเก็บผักก่อนแล้ว
ยูฮูฮูฮูอารมณ์ดีเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อีกไม่นานลูกหมูตัวน้อยก็จะลงมาอยู่ในท้องของเราแล้วแม่ดีจริงๆเลย ก็ หมูน้อยจ๋าเตรียมตัวพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วล่ะและฉันก็ไปเก็บหัวไชเท้ามาเรียบร้อยแล้วด้วย
ว่าไงนะเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ยหน่อย ยอมถอยง่ายๆก็เสียชื่อเราหมดละสิ เอาละ หมูน้อยจ้าหมูน้อยจ๋าฉันรู้ที่ที่มีแอปเปิลอร่อยอร่อยด้วยแหละรู้ไหม
ที่ไหนเหรอ
อะไรกันเล่าก็อยู่ที่เนินเขาไงสวนของคุณแมรี่นะ ทนายกลัวว่าฉันจะหลอกเดี๋ยวตี 5พรุ่งนี้จะมารับไปดูเอาไหมล่ะฮะสนมาสนไหม ฮะ
ฮะ
วันรุ่งขึ้น หมูน้อยก็ตื่นเร็วกว่าที่นัดไว้อีก1 ชั่วโมง นั่นก็คือตอนตี 4แล้วก็ไปเก็บแอปเปิลก่อนหมาป่าจะมา แล้วก็รีบกลับ แต่ทว่า
แย่แล้วสิไม่ทันแล้วเรา
เจ้าหมูน้อยว่าแล้วว่าต้องมาก่อน พอเห็นว่าไม่อยู่ที่บ้านฉันก็เลยมาดูที่นี่ <laughs> เป็นไง แอปเปิลที่เนี่ยฮะว่าไงล่ะ
อ๋ออร่อยสิอร่อยมากเลย
อ่ะอุ้ยเห็นมาบอกแล้ว
ว้าวอร่อยจัง อร่อยกว่าที่ฉันเคยกินมาตั้งเยอะ อร่อยมากๆเลย
อุ้ย เหรออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อ๋ออร่อยมากเลยล่ะ ลองชิมสักลูกดูมา
ก็ดีเหมือนกันนะมามะ
รับนะ ย่า
เนาะมาก่อนมาก่อน
ตอนนี้แหละ
เดี๋ยวอุ๊ยเฮ้ย อะ เฮ้ยหน่อยเฮ้ยไอหมูบ้าเฮ้ย
วันต่อมาหมาป่าก็กลับมาที่บ้านอีกครั้ง
มาอีกแล้วเหรอจริงๆเลยนะ
หมูน้อยจ๋าวันนี้ตอนบ่ายๆจะมีงานที่หุบเขาด้วยไม่อยากไปเหรออ่ะโสดหรือเปล่า
อยากไปสิกี่โมงล่ะ
3 โมงแล้วกันเนาะ
หมูตัวที่สามก็รีบออกจากบ้านก่อนเวลาเหมือนเคย
ขายยังไงจ๊ะ ไม่ขายนะ
อ้าว
ถ้ามาเร็วขนาดเนี้ยคงจะกลับมาถึงก่อนหมาป่ามานะ
อ้าว
อะไรนะ
อะไรนะหมาป่าเหรอ
อะไร
หมาป่าหมาป่ามาโอ้ยหนีแล้วหมาป่า
หมาป่ามาหนีเร็ว หนีเร็ว
หมาป่ามา
วิ่ง
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ยไปแล้ว
เร็วหมาป่ามาโอ้ยหนีหนีหนีเร็ว
ไม่ขายแล้ว
ทำยังไงดีล่ะเราแท้ๆเลยเฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเฮ้ย
หมาป่ามา
โอ้
เจ๋งสิ ซื้อออกหน่อยนะครับ
อ๋อแต่ตอนเนี้ยน่ะเหรอฮะ
ก็มันต้องใช้ตอนนี้นี่นะผมเอาไปเลยแล้วกันนะ
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะทำอะไรเนาะ
เดี๋ยวผมค่อยมาจ่ายทีหลังนะครับ
ดูมันทำ
เจ้าหมูอวดดีวันนี้แหละแกเอ้ยแกจะเป็นอาหารฉันแน่ๆเลย ฮะ อะไร นี่ลงมา อะไรกันเนี่ยหนีก่อนแล้วโอ้ย ช่วยด้วย เยอะ
โอ้
ไม่สำเร็จ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นฉันช่วยเองนะเอาเร็วๆช่วยด้วย
ขอบคุณนะ
อ่ะอุ๊บอ่ะ
เฮ้ย หน่อยนึกว่าจะจัดการฉันได้หรือไง ช่วยด้วย
เอ้ยชัยโย
เอ๊ะ
ชัยโยดูดิ
เจ้าหมอนั่นแด
ดีแล้วเอาอีกเลย
โอ้ทำไงดีอ่ะเหลือนิดเดียวแล้ว
ฮะ
โย หยุดนะเฮ้ยจะหยุดยังไงเนี่ย
เอาล่ะ
โอ้โหไม่เหรอเนี่ยมันจะมากไปแล้วนะเฮ้ยจะฆ่าให้หมดเลยใครดูเฮ้ย โย โย เฮ้ย เฮ้ยคอยดูนะเฮ้ยเฮ้ยแค่นี้ต้องชำระ
เฮ้ยมันมาแล้วเย้
โอ้โหมันกลับมาอีกแล้วอ่ะนั่นน่ะ
นั่นแน่เออ โอ้โห
เอาล่ะตอนนี้ก็ผลักผมลงไป
ทำไงอะ
โอ้แต่ว่า
เลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก
โอ้เข้าใจแล้วเอาละฮึบฮึบ โอ้ โอ้
เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่าอีก เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้อยไอหมูตัวแสบฉันไม่มีวันให้อภัยแกแน่คอยดู เฮ้ย
ว้าวหอมจังเลย อีกหน่อยดีกว่า ฮะ
ได้ยินไหมเจ้าหมู แกทำฉันแสบมากนึกว่าฉันจะเป็นเพื่อนเล่นแกหรือไง คราวนี้ฉันจะจับแกกินให้ได้เลย
แล้ว นี่จะทำอะไรของเขาล่ะเนี่ย ฮะแย่แล้วต้องเข้ามาทางปล่องไฟแน่ๆเลย
เฮ้ยนี่ เฮ้ยต้องใช้วิธีนี้ วิธีเดียวกับซานตาคลอสเลยมา ปล่องไฟเรา work สุด มาเฮ้ย ถึงจุดจบของแกแล้ว เสร็จฉันแน่คราวนี้ ย่อ เย้ย อะไรคุณเหมือนน้ำมัน
และแล้วหมาป่าก็โดนพัดกระจาย ในที่สุดหมูน้อยก็กำจัดหมาป่าได้โดยไม่ต้องเจ็บตัวเลย และปาร์ตี้ก็เริ่มขึ้น หลังจากนั้นพวกสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ต้องกลัวหมาป่ามากินอีกต่อไปแล้ว และอยู่ยังมีความสุข ด้วยสมองอันชาญฉลาดของหมูน้อยนั่นเอง